บทที่ สิบแปด ถึงบทที่ สิบเก้า บทที่ สิบแปด Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimuttati? Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti?
สัพเพสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอะนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุสัพเพปานาอะเวลาอัพยาปัชชาอะนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพภูตาอะเวลาอัพยาปัชชาอะนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปุคลาอะเวลาอัพยาปัชชาอะนิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สุขีอัตตานังปะริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหาการิหิโอทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิตถิโยอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปุริสาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอริยาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอะนะริยาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพเทวาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพมนุสสาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุติ อิเมหิสัตตหาการิหิโอทิโสภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทะสหาการิหิทิสาภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอะเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปุรติทายายะ สัพเพปุรติยายะทิสายะปานาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิตมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตนังปะริหารันตุ สัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอาริยาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอาริยาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัปยาปัชชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนะนุอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอนะริยาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌา อนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยา ปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสามนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลา อัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปะริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคา สุขีอัตตานังปะริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการหิทิสาภะระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปีระนายะอุปคาตัง วัจเจตวาอุอนุ ปะคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอาสันตาเปนะปาริยาทานัง วัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะ สัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุ มาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหการหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติ เจโตสัพพพยาปาทะปะริยุทธเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนานิติตา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวามนุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทาภาวนาเพระตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภะละปตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าครอบครัวยอดเศรษฐีขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ